ดิฉันไม่มีผมมาตั้งแต่เกิดดิฉันไม่ได้โกนหัวนะคะดิฉันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว
ซึ่งศาสนาไม่ได้รองรับไม่มีอยู่จริงเป็นคนนอกรีตเป็นแม่มดไปเลยแบบว่าใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีเนี้ยมันมีครั้งหนึ่งเรามีเซ็กกับผู้ชายเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกดีอ่ะรู้สึกดีแล้วก็ว่าเราชอบผู้ชายนั่นแหละ
โดนขูดรีดเอาเงินด้วยค่ะกะหรี่ที่เป็นผู้หญิงอะไม่โดนแต่ทำไมกะหรี่ที่เป็นกระเทยโดน
เมื่อ Pride
คือความภาคภูมิใจของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
Pride
Pride
แต่เราจะ Pride ได้สักแค่ไหน
ถ้าสังคมไทยยังไม่ให้เราเท่าเทียม
ตัวตนที่แตกต่าง
ยังถูกมองข้ามไปจากสังคม
มาฟังเรื่องราวชีวิตที่แตกต่าง
และมากกว่าแค่เรื่องเพศ
ให้เราได้ Pride กันอย่างเท่าเทียม
แนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นค่ะศิริศักดิ์ชัยเทศนะคะ เป็นนักกิจกรรมอิสระนะคะ ด้านสิทธิมนุษยชน เพื่อคนที่มีความหลากหลายทางเพศ และก็พนักงานบริการค่ะ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ I am queer.
ถ้าจะตกเก้าอี้
สวัสดีเนี่ยต่อคเนียสวัสดีครับทุกคนผมชื่อวิทย์นะครับเป็นแดนเซอร์อยู่พัทยาครับมาจากประเทศกัมพูชาครับผม
ชื่อแอนนานะคะตัวแทนกะหรี่เผ่านมงูแห่งประเทศพัทยาค่ะ เวอร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันทาทา หรือทาทาเควีกะหรี่เบอร์ตอง เป็น freelance sex worker แล้วก็เป็นนักขับเคลื่อนเรื่องสิทธิมนุษยชนค่ะ
สวัสดีค่ะไฟซ้อนที่อยากรู้ว่าไฟร้อนไหม <coughs> ลองซ้อนดูสิคะ ไฟนะคะเป็นกระเทยค่ะในครอบครัวอิสลาม
ทั่วโลกทราบกันดีนะคะว่าเดือนที่ 6 หรือเดือนจูนเนี่ยค่ะเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มเพศหลากหลาย
ประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ชาวโลกนะคะ ให้สมญานามว่าเป็นดินแดนสวรรค์ของ LGBTIQAN+ นะคะ
เราจะมาคุยเรื่อง Pride ในประเทศไทยเนาะว่าบางเรื่องมันก็ Pride บางเรื่องมันก็ยังไม่ Pride แต่ Pride แล้วมัน Pride ยังไม่สุด
มันเหมือนเป็นการตั้งคำถามย้อนไปกับสังคมล้อไปกับสังคมนะคะว่าเพราะเหตุใดเนี่ยจริงๆแล้วสังคมมันบอกว่า Pride แต่ในขณะเดียวกันบางคนอาจจะไม่ใช่ Pride ของเขา
วันนี้เรามาคุยกันค่ะ มีกติกานะคะ
อันนี้ Pride อันนี้ไม่ Pride ถูกไหมครับ
พลายไม่พลายเอ๊ะเอ๊ะพลายไม่พลายงงจังหวะไม่ดีแต่เชิด
Pride หรือไม่ Pride เนอะเดี๋ยวเราดูกันนะคะ
ตัวตนของเราPride My Identity นะคะ
Pride ครับ
Pride ค่ะ
Pride แน่นอนค่ะ
จริงๆแล้วการเป็นกระเทยเนี่ยในครอบครัวอิสลามแล้วเนี่ยเรา Pride ไหมสำหรับเรานะเรา Pride
Transgender ค่ะ Sex worker ค่ะ สมมติเราเป็น LGBT อย่างเงี้ยเราก็ต้องเปิดตัวไปเลยว่าเราคือ LGBT เราจะใช้ชีวิตในสังคมแบบมีความสุขที่สุดเราไม่ต้องอยู่อย่างแบบหลบๆซ่อนๆเพราะว่าทุกวันนี้มันโลกมันโอเพนแล้วมันเปิดแล้วค่ะดังนั้นก็คือจงภูมิใจในตัวตนของตัวเองและภูมิใจในอาชีพของตัวเองค่ะ
My identity ของฉันก็คือ queer นะคะ ก็คือคนที่ออกนอกกรอบจากความเป็นเพศแบบว่าสุดขั้วเลยนะคะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเราอยากเป็น LGBT เนี่ยอุ้ยเราทาปากเนี้ยอยากแต่งหญิงหรือเปล่า หรือว่าอยากเป็นคนข้ามเพศหรือว่าผู้หญิงข้ามเพศกับเธอหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ ถ้ามีคนมาถามว่าอุ้ยวันนี้แต่งตัวเป็นผู้หญิงเหรอคะใส่กระโปรงดิฉันจะบอกว่าไม่ค่ะ ไม่ได้แต่งตัวเป็นผู้หญิง แค่อยากแต่ง เพราะดิฉันไม่ได้เชื่อว่าทาปากเท่ากับผู้หญิง หรือว่าใส่กระโปรงเท่ากับผู้หญิง หรือว่าใส่กางเกงคือผู้ชาย ฉันไม่เชื่อสิ่งเหล่านั้น และนี่คือความหมายของคำว่า queer นั่นเองค่ะ
ตอนเด็กอะครับก็คืออยู่ที่กัมพูชามันเหมือนกับว่าเราเกิดมาเราก็รู้ว่ามีแค่ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนาะพอมาอยู่เมืองไทยอยู่ที่พัทยาเนี่ยเราก็เห็นคนหลากหลายมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เอ้ยเกย์คืออะไรอะแล้วทีเนี้ยมันมีครั้งหนึ่งเรามีเซ็กกับผู้ชายเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกดีอะรู้สึกดีแล้วก็ว่าเออ เราชอบผู้ชายนั่นแหละ
ถ้าพูดกันแบบในเชิงลึกก็คืออิสลามเนี่ยมีแค่ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง การที่เป็นกระเทยนั่นก็หมายความว่าไม่มีอยู่จริง หรือเป็นคนนอกรีตเป็นแม่มดไปเลยแบบว่าใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งศาสนาไม่ได้รองรับสำหรับเราแล้วอะเราพลายแน่นอน เพราะว่าถึงแม้ว่าครอบครัวจะไม่เห็นด้วย แต่อย่างที่บอกว่าชีวิตเราเราเป็นคนเลือกและเราเป็นคนกำหนด เราจะยอมอยู่ใต้ความต้องการของคนอื่น หรือจะเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเอง ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์หรือเราไม่เลือกเวของตัวเองอะแล้วใครจะทำให้เราได้ถ้าไม่ใช่ตัวเอง
จริงๆ Pride เพราะเนื่องจากว่าเรามักจะสื่อสารกับทุกๆคนอยู่เสมอว่าเราคืออะไรเราคือใครและเราเป็นใครเราภูมิใจและเรา เขาเรียกอะไรดีใจที่เกิดมาเป็นทาทาคือมันไม่ใช่เป็นคนเก่งมันไม่ใช่เป็นคนที่แบบมีความสามารถมากมายแต่เป็นคนที่ขับเคลื่อนไปในรูปแบบของตัวเองได้เรากำหนดทิศทางตัวเองได้ว่าเราจะไปทิศทางไหนขับเคลื่อนประเด็นทางการเมืองก็ตามขับเคลื่อนประเด็นทางสังคมก็ตามเนี่ยค่ะมันทำให้สังคมรับรู้มากขึ้นกว้างขวางมากขึ้นโดยผ่านตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ
ถามว่ามันมีคำว่าแต่ไหมเราเป็นกระเทยแล้วเราเป็นกะหรี่ด้วยอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราไปโรงแรมกับลูกค้าบางโรงแรมเขาไม่ให้เราขึ้นด้วยความที่คำนำหน้าของเรายังเป็นนายอยู่แล้วก็ตามร้านอาหารบางร้านเขาก็ยังไม่ให้ สาวประเภทสองเข้าโดนขูดรีดเอาเงินด้วยค่ะก็คือหนึ่งละมีค่า visitor ค่า joiner ค่าอะไรมากมายหลายอย่างเนาะแต่ในขณะที่กะหรี่ที่เป็นผู้หญิงอะไม่โดนแต่ทำไมกะหรี่ที่เป็นกระเทยโดน มันเป็นอำนาจที่แบบกดทับซ้ำซ้อน ซ้ำสองเลยก็ได้
ตอนที่รู้ว่าตัวเองชอบผู้ชายครั้งแรกๆเฮ้ยเราชอบผู้ชายเหรอเราตอนนั้นเราปิดกั้นตัวเองรังเกียจตัวเองว่าเราเหมือนผิดเพศเราเหมือนไม่เหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไม่กล้าบอกไม่กล้าพูดกับคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนของเราเลยจนวันหนึ่งเราก็ตัดสินใจว่าคุยกับเพื่อนว่าถ้ากูชอบผู้ชายเนี่ยมึงจะรังเกียจกูไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามึงจะชอบอะไรก็ชอบไปสิมันก็ชีวิตของมึงมันเป็นตัวตนของมึงนี่เราก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนที่เราคิดนี่หว่ามันก็รู้สึกเริ่มมีความแบบมั่นใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ครับ
คำว่า queer เนี่ยนะคะมันเป็นคำด่า มันหมายถึงแบบตัวแปลกประหลาดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันตรงกับดิฉันก็คือว่าคนน่ะมักจะตีตราฉันว่าเธอมันแปลกประหลาดซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของคนที่เขามองว่ามาตรฐานก็คือว่าดิฉันเนี่ยนะคะเป็นคนที่ดิฉันไม่มีผมมาตั้งแต่เกิดดิฉันไม่ได้โกนหัวนะคะดิฉันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะคะแน่นอนเรื่องเชื้อชาติด้วยพวกเราเนี่ยนะคะเป็นครอบครัวที่อพยพมาจากเวียดนามรวมถึงก็เป็นศาสนาคริสต์ด้วยซึ่งมีความเคร่งมากในครอบครัวของดิฉันเองสุดท้ายคือเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ทางเพศของดิฉันแน่นอนตอนเด็กๆทุกคนจะมองว่าดิฉันเป็นกระเทยอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าอัตลักษณ์ทับซ้อนหรือว่า intersectionality ที่มันทับซ้อนแล้วหลายคนมองว่าเธอมาอยู่ในสังคมแบบนี้มันดูแปลกจังเลยมันดูไม่เข้ากับสังคมแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันภาคภูมิใจแล้วเหมือนกับว่าเราพลิกอะค่ะว่าเอาคำด่านั้นมาเป็นในการสู้ของเราได้สิหล่อนด่าฉันใช่ไหมเอาเลยฉันจะเอาอัตลักษณ์เนี้ยมาเป็นของฉันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าถามว่าเหตุการณ์ไหนที่แบบว่าเป็นชนวนแล้วก็เป็นจุดพลิกที่ทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยเราจะเลือกตัวเองหรือเราจะเลือกแบบ under ครอบครัวคือวินาทีที่จริงๆแล้วเราเคยผ่านการประกวดแม่ทัพเชียร์ในธรรมศาสตร์มาสำหรับงานฟุตบอลประเพณีเนาะแบบว่าธรรมศาสตร์จุฬาอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันก็จะมีการ PR ผ่านโทรทัศน์ในช่อง3คือตอนนั้นอะมันเห็นกันไปหมดทั่วประเทศรวมถึงญาติรวมถึงพ่อแม่ แล้วเราก็แต่งหญิง มันเป็นการแบบ grand opening ซึ่งมันไม่ได้ใหญ่ธรรมดาแต่มันใหญ่มากในนามมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ทักมาว่าแบบ ทำไมถึงใช้ชื่อไฟซ้อน และนั่นคือชื่อของเรา เราก็บอกไปว่าก็นั่นคือชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบรู้ไหมว่ามันผิดหลักศาสนาพ่อแม่รู้สึกอับอายมันไม่ดีเลยจะตกนรกนี่มันเป็นสิ่งที่ผิดและแย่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 จนแบบเราก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยถึงเวลาใช้ไพ่ไม้ตายละที่เรารู้สึกว่าอยากพูดมาตลอดชีวิตก็คือคำว่าแล้วแม่ไม่ได้ภูมิใจหรอกับลูกที่ได้เป็นตัวแทนของมหาลัยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า จะให้ภูมิใจได้ยังไงในเมื่อลูกทำผิดหลักศาสนา ตอนนั้นมันก็แบบแคลกมากอยู่ๆมันก็แบบแตกออกมาแล้วเราก็แบบประมวลผลว่าแบบเฮ้ยเราจะยังไงต่อวะเราจะยังไงต่อวะเราจะยังไงต่อวะ
ก็บอกตรงๆก็คือทาทาก็คือทาทาคนอื่นก็คือคนอื่นฉะนั้นคือเราจะอยู่เป็นคนแบบไหนเราอยากจะอยู่แบบตัวตนของตัวเองหรือเราจะสวมวิญญาณคนอื่นเพื่ออยู่ของเราอย่างเงี้ยค่ะมันขึ้นอยู่แล้วแต่ละบุคคลว่าเขามีความต้องการยังไงฉะนั้นเป็นสิทธิ์ฉะนั้นคือคุณจะเอาตัวตนของคุณ ไปสื่อสารในรูปแบบไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณ
คำตอบทั้งหมดเลยก็คือเรา pride แล้วเราก็ proud มากที่เป็นตัวของตัวเอง ถ้าเราเลือกเดินตามกติกาของครอบครัวหรือของศาสนายังไงเราก็ผิดและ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 ผิดอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอ้าวแต่นี่คือตัวเรานะตัวเรามาตั้งแต่แบบเกิดมาที่เรารู้สึกว่าแบบเนี้ยคือเราความต้องการของเราถ้าเราเล่นตามกติกาของคนอื่นเราก็คือผิดแต่ถ้าเราเลือกของเราแล้วเราก็มั่นใจว่ามันจะดีมันก็เท่ากับถูกแค่นั้นแหละ
ผมรู้สึกว่าภูมิใจกับตัวเองมากๆแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่เราเกิดมาเป็นแบบนี้เราสามารถประกอบอาชีพได้เหมือนคนปกติทั่วไปแล้วก็ดูแลพ่อแม่ตั้งแต่เด็กมาแล้วมันก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นผู้ชายเราก็สามารถเป็นเสาหลักให้ครอบครัวด้วยครับ
ก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะคะว่าหลายคนที่มีอัตลักษณ์ทับซ้อนมากมายเนี่ยอย่าคิดว่านั่นคือปมด้อยอย่าคิดว่านั่นคือสิ่งแปลกที่สังคมไม่ยอมรับจงมองว่านั่นคือความแตกต่างหลากหลายความแตกต่างหลากหลายคือสิ่งที่สวยงามถ้าโลกใบนี้มันมีแค่สิ่งเดียวมันก็ไม่สนุกถูกไหมคะฉะนั้นโลกใบนี้ต้องการความแตกต่างหลากหลายเพื่อความกลมเกลียวและอุดมสมบูรณ์ค่ะ
เราพอใจเรารู้สึกว่าเรามีความภูมิใจเกี่ยวกับเนื้อตัวร่างกายของเราเนาะเนื้อตัวร่างกายของเราเรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ ดังนั้นก็คือเราต้องภูมิใจในทุกงานทุกอาชีพ หรือภูมิใจในความเป็นตัวตนของตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ได้ภูมิใจในอาชีพที่เราทำแล้วมันก็จะไม่สุด มันก็จะทำงานแบบไม่มีความสุขอะค่ะ